สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ใน พระราชวังนะครับผมวันนี้เรามาเที่ยว มาเดินเที่ยวนะครับผม บรรยากาศรอบๆนะครับผม ซึ่งหากเราลงที่สถานี ปุ๊บนะครับผมให้เราหาทางออกที่ห้านะครับผมหาเราหาทางออกที่ห้าปุ๊บนะครับผมมันจะสามารถเข้ามาในข้างในได้เลยนะแต่ตอนนี้ผมเดินออกมาข้างนอกนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องเดินออกมาข้างนอกก็ได้นะผมเราชมไปตั้งแต่ข้างในก็ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับผมโอเคพร้อมกันแล้วไปกันเลย ครับผมโดยบรรยากาศรอบๆนะครับผมอันนี้ก็ทางเดินนะฮะทางเดินที่เขา เดินมานะครับผม แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะมีคนใส่ชุดเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ นี่ครับผม นี่ก็ทางเข้าเนาะ เราก็จะพบกับ โอ้โหบุคคลที่เป็นหุ่นยนต์นะสามารถไปถ่ายรูปกับเขาได้เลยนะ ข้างซ้ายข้างขวาก็จะมีรถวิ่งไปมาเยอะแยะไปหมดเลยนะผม โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปเลยนะผมซึ่งในส่วนนี้ก็ส่วนตัวก็คิดว่าอาจจะ ได้ซื้อตั๋วอยู่นะครับผมโอเคพร้อมกันแล้วไปกันเลย ผู้คนเยอะแยะมากมายนะผมนี่นะผมเราอาจจะต้องซื้อตั๋วที่นี่นะผมมากันกี่คนแล้วก็ ซื้อตั๋วครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันก่อนนะฮะ
겁니다.
ตอนนี้ก็ได้ซื้อตั๋วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมนี่ครับผมราคาณปัจจุบันตอนนี้นะผมวันนี้วันที่ นี่นะผมปีสองพันสิบเก้าเดือนสามวันที่เก้านะผมซึ่ง มากันสองคนนะผมราคาก็ หกพัน นะผมก็ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบกว่าบาทประมาณนี้นะผมโอเคจากนั้นเราก็นำตั๋วนี้ยื่นเข้าไปในนู่นเลยนะผมนู่นจุดนู้นเลยนะผมโอเคเราพร้อมกันเราไปรับชม ข้างในกันเลยนะครับผม ครับผมตอนนี้ผมก็มาถึงทางเข้าประตูที่สองกันแล้วนะครับผม นี่ครับผม ประตูที่สอง ก็ยังมีคนเยอะเหมือนเดิมนะฮะ ในส่วนนี้นะครับผม นี่ครับผมโอ้โหบ้านหลังนี้สวยดีมันก็เหมือนกันหมดนะ <laughs> บรรยากาศรอบๆก็ คนแห่กันถ่ายรูปเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ นี่ครับผม สวยงามที่สุดเลย จากจากนั้นก็คิดว่าน่าจะตันแล้วนะครับผม จากนี้เราก็เดินอ้อมๆทั่ว นะฮะ เว้ย